แม่รักลูกนะ สักวัน ลูกจะภูมิใจในตัวแม่
แต่คุณเอาชีวิตตัวเองมาเหยียบระเบิดนี่เองนะ
ฉันเป็นนางพยาบาล ช่วยเธอได้
ถ้าไม่เจาะออกนายจะตายภายใน5 นาทีนี้
ผมจะเชื่อคุณได้ยังไง
จากราชธรรม 10 ประการ ถ่ายทอดผ่าน 10 ผู้กำกับ สู่ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 10 เรื่อง ทศพิธธรรมราชา 5 ธันวาคมนี้ 11 นาฬิกาพร้อมกัน 73 โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์